โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแจกโค้ดนะครับของ King Luffy นะครับผม คนนี้นะครับก็คือยูทูบเบอร์ All Star ระดับตำนานเลยนะครับ ก็คือทำมาพร้อมๆกับผมเนี่ยอาจจะก่อนผมด้วยแหละนะครับ แล้วก็เขาตอนนี้เขามีโค้ดนะครับ ด้วยความที่เขานั้น subscribe ถึง 400,000 subscribe แล้ว เย้ฉลองกันไปเลยนะครับ ก็คราวนี้นะครับเราก็จะได้โค้ดของเขามานะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้ดของ Mihawk นะครับผมร่างวาโนะนะครับซึ่ง Mihawk ตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวกันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับ ตอนนี้นะครับกดเลยนะครับผมไม่งั้นผมจะให้คาบิบาร่าไปกระทืบคุณนะครับเนี่ยฮะตัวนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์ขอบคุณมากครับโอเควิดีโอนี้ครับเราก็ต้องมีเลเวลเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าขั้นแนะนำเนี่ยน่าจะ 40 ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับเพราะเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับแล้วก็ on ในเซิร์ฟนะครับ10 นาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่โค้ดได้เลยครับผมก็คือโค้ดนี้ครับ ใช่ไหม นี่ได้ 1,500 gem นะครับทุกคนครับนี่ฮะได้ 1,500 gem แถมกับตัว Mihawk 1 ตัวตรงนี้นะครับผมนี่ผมขออนุญาต cap ไปก่อนนะครับนี่ Solo Mystical นะครับ 1,500 gem แบบฟรีๆเลยนะ คราวนี้เราก็มาล็อกก่อนเลยครับแล้วเราก็ทำเวล 180 เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตที่เขาไม่ได้เขียนว่าเป็นอัปเดตใหญ่นะแต่ว่าก็เท่าที่ดูแล้วมันก็อย่างที่เขาเขียนว่านั่นแหละมันไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะครับเป็นแค่อัปเดตเฉยๆซึ่งอัปเดตใหญ่เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะครับทุกคนว่ามันจะใหญ่สมชื่อหรือเปล่าเพราะว่าอัปเดตเนี้ย2 เดือนมาได้แค่เนี้ยนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูที่ตัว Mihawk นะครับ Mihawk เนี่ยเป็นธาตุพืชนะครับวางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ 8,800 นะครับ4วิโจมตี1ทีแล้วก็ระยะอยู่ที่ 60 นะครับตัว category มีทั้งหมด 6 ตัวครับ boost damage 15% นะครับตัว Pure Evil นะ category นี้ซึ่งไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยนะครับก็รอดูกันเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับสำหรับอันนี้เราเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับไปเทียบกันนะครับแน่โอ้โหแต่ตัวนี้มันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครในเกมจริงๆแต่อันนี้คือเป็นตัวละครโค้ดแล้วก็เข้ามานะครับมาดูกันครับนี่คือ Mihawk นะครับแต่ว่าในเกมใช้ชื่อว่าโซโลนะครับ นี่เลยโคตรเท่ดาบใหญ่ๆแบบ big big วันนี้คราวนี้ไปดูครับทุกคนว่ามันจะเก่งหรือไม่ครับ buff 300% เลยโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมมาแล้วครับ Mihawk ตัวนี้นะครับวางได้กี่ตัวครับ วางได้มากกว่า1ตัวนะครับทุกคน เราจะวางตรงนี้นะ นี่มันจะยืนท่านี้เลย แล้วก็มันเหมือนจะอัพได้ประมาณ5ขั้นนะครับทุกคนนี่คือหน้าตาของเขา คราวนี้เราก็มาทำเลย ดูแอนิเมชันแรกของเขาครับว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหเอ้ยแอนิเมชันสวยอยู่ แอนิเมชันสวยอยู่ นี่ฮะ ขั้นแรกครับ600ครับ damage ที่ 23,000 แล้วก็ 4,000 ครับแอนิเมชันใหม่นะครับ damage จะเป็น 86,000 ครับ3วิโจมตี1ทีระยะ70ครับ sharpness 2ครับตี sharpness นะครับดาบคมขึ้นอย่างนั้นหรือแค่นั้นนะ โว้โว้โว้อ๋อโอเคท่าก็เปลี่ยนด้วยนะ นี่คือท่าของเขานะครับต่อมาครับ 14,000 ครับ damage 275,000ครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับเออยังนี่ว่ามี5ขั้นขั้นที่4เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 27,000 ครับ damage 603,000 สุดท้ายเนี่ย sharpness 3ครับนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณนี่เลยครับ9,410,000ครับจาก3วิเป็น7วินะครับแล้วก็ระยะนะครับจะเป็น100ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ1.7 ล้านนะครับทุกคนอันเนี้ยนะครับสำหรับตัวละครเนี้ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ลง raid ได้แล้วก็ลง story ได้นะครับ story นะครับหรือว่าตัวของ raid เนี่ยจะอยู่ที่นี่เลย600,000นะครับแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 46,000นะครับแต่ถ้า Infinite เนี่ยนะครับก็นี่ครับ1.7 ล้านเข้าไปเลยปุ้มนะครับนี่9ล้านเลยครับทุกคนมาดูแอนิเมชันสุดท้ายมัน โว้ โคตรเท่ ดูฮะ7วินะครับทุกคน โอเคเป็นตัวละครที่ very good animation เลยคือดีมาก animation แบบโคตรดีเลยนะ smooth มากนะครับ นี่คือ Mihawk คราวนี้ดูอันนี้ก่อน อัพตันนะครับนี่ damage จะเพิ่มทุก wave นะครับทุกคนตีแอร์นะครับแล้วก็ มีเขาเรียก legging นะครับก็คือแบบ มี damage เพิ่มทุก wave อะเนอะ damage อยู่ที่ประมาณ 150,000ต่อ wave ซึ่งมันจะไปตันอยู่ประมาณทัก 20-30 wave เนี่ยน่าประมาณ 20 หรือ 10 wave เนี่ยนะทุกคนนะครับก็เพิ่มไปเกือบ2ล้าน3ล้านเนี่ยแหละนะครับลองดูกันว่าจะเก่งไหมนะฮะสำหรับตัวละครนี้แต่ damage มันขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอันนี้มันเน้นตีแอร์ไงแต่เนี้ยคือมันตีพื้นนะครับผมว่าวงก็ใช้ได้อยู่ คราวนี้ buff ครับ 300% เลย buff ไปเลยดูซิเป็นยังไง holy ครับนี่ครับ37ล้านครับ7วิโจมตีทีระยะ120ครับทุกคน นะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้เลยนะค่อนข้างใช้ได้อยู่เลยนะสำหรับตัวละครนี้ ดีอยู่นะฮะ นี่ อันนี้ buff ปะอ๋อนี่ก็ buff เหมือนกันนี่หว่า อันนี้ผมขออนุญาต buff นะครับเอาเป็น นี่เลย ขอลอง 250% สิ โป้ม นี่ครับอยู่ที่ประมาณ2ล้านนะครับสำหรับตัวของ raid หรือ story นะครับของ Infinite เนี่ยโห37ล้านเหนาะๆครับทุกคนครับและนี่นะครับผมก็คือ Mihawk นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้โค้ดนะครับสามารถใช้โค้ดได้เลยครับโค้ดนี้เลยนะครับผมใส่อีกทีหนึ่งนะโค้ดนี้นะครับ ก๊อปไปนะครับใต้คลิปนะครับปุ๊บตรงนี้กด enter 1ทีได้ทันทีเลยนะครับผมทุกคนครับรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub คลิปนี้กันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับรีบใช้โค้ดตอนนี้คือเก็บ Mihawk ได้เลยตัวละครสุดเท่นะครับพี่หนวดของเราเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้คาบิบาร่าไปแล้วครับผมบ๊ายบาย